เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบินสี่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์มีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์อธิบดีผู้พิพากษาภาคหกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกผู้บังคับการกองบินสี่รองผู้บังคับการกองบินสี่และข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงรับการถวายความเคารพจากทหารกองเกียรติยศแล้วทรงตรวจแถวทหารกองเกียรติยศแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดช่องแคหลวงพ่อพรหมอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์โดยมีราษฎรจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดช่องแคหลวงพ่อพรหมทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าป่าเพื่อนำปัจจัยไปทำนุบำรุงวัดซึ่งประชาชนชาวตาคลีเคารพเลื่อมใสเดิมชื่อวัดหัวเขาช่องแคสร้างขึ้นประมาณปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยประธานอุโบสถทรงกราบแล้วเสด็จออกจากอุโบสถไปยังพระพลาพิธี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงศีลทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์แล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าป่าพระครูนิวัฒน์ปัญญากรสมศักดิ์ปัญญาสิริเจ้าอาวาสวัดช่องแคพิจารณาผ้าป่าทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์แล้วทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกเจ้าอาวาสวัดช่องแคถวายรูปหล่อหลวงพ่อพรหมเนื้อสำริดแหวนหลวงพ่อพรหมเนื้อทองคำและเหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้อทองคำแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายแหวนหลวงพ่อพรหมเนื้อทองคำแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประเพณีการทอดผ้าป่ามีมาแต่ครั้งพุทธกาล ขณะที่พระพุทธเจ้ามิได้ทรงอนุญาตให้พระภิกษุรับผ้าจีวรจากชาวบ้านทรงอนุญาตให้แสวงหาผ้าบางสุกุลคือผ้าที่เปื้อนฝุ่นหรือผ้าห่อศพตามป่าช้าเอามาซักฟอกทำความสะอาดทำเป็นสังฆาติจีวรหรือสบงนุ่งห่มต่อมาชาวบ้านปรารถนาจะบำเพ็ญกุศลให้ต้องตามพระพุทธานุญาตจึงจัดผ้าที่สมควรไปทอดทิ้งไว้ตามที่ต่างๆการถวายผ้าป่าเป็นกุศลที่ไม่เกี่ยวข้องกับวินัยของพระไม่มีกำหนดเวลาเหมือนกฐินสามารถถวายได้ตลอดเวลาส่วนใหญ่นิยมทอดผ้าป่าหลังจากออกพรรษาแล้ว